ก่อนหน้านี้ Elon Musk เคยคุยโม้โอ้อวดว่า Tesla ได้ถูกสร้างมาเพื่อวิ่งได้ไกลกว่า 1 ล้านไมล์ เทียบเป็นหน่วยไทยก็ประมาณ 1.6 ล้านกิโลเมตร ต่อมาในปี 2018 เพื่อทดสอบคำพูดดังกล่าวของเขา เขาก็เลยนำรถไปทดสอบวิ่งเป็นระยะทาง 1 ล้านไมล์จริงๆ แล้วก็ปล่อยชิ้นส่วนของเฟืองรถที่ยังคงสภาพดูดีเหมือนใหม่ราวกับรถที่เพิ่งวิ่งมาในระยะทางไม่มาก แต่ปัญหาที่สำคัญก็คือแม้ว่าชิ้นส่วนของรถจะออกแบบมาให้วิ่งได้เกิน 1 ล้านไมล์ แต่ว่าแบตเตอรี่นั้นกลับไม่สามารถรองรับการใช้งานได้ไกลถึงขนาดนั้นได้ และท่ามกลางข้อครหาที่ว่าเมื่อใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าไปนานๆ แบตเตอรี่ก็จะเสื่อม และก็ต้องเปลี่ยนใหม่ และก็กลายเป็นขยะที่รกโลก นั่นก็คือโจทย์ที่สำคัญที่ Tesla ต้องขบคิด และต้องหาทางแก้ไขเพื่อลบคำครหาเหล่านั้น และมาจนถึงวันนี้พวกเขาพัฒนาจุดด้อยตรงนั้นได้สำเร็จแล้ว เมื่อปลายปีที่แล้ว Tesla ได้จดสิทธิบัตรแบตเตอรี่แบบใหม่ซึ่งมีอายุการใช้งานเกิน 1 ล้านไมล์ได้แล้ว ผ่านมาครึ่งปีตอนนี้ก็มีรายงานว่า Tesla พร้อมจับมือกับพันธมิตรในประเทศจีนเพื่อผลิตและติดตั้งแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่ออกจากโรงงานจีนแล้ว และนั่นก็คือเป็นก้าวกระโดดของรถยนต์ไฟฟ้าที่จากเดิมแบตเตอรี่จะทำระยะทางสูงสุดได้ราว 300,000 ถึง 400,000 ไมล์เท่านั้น ลองคิดกันเล่นๆว่าถ้าแบตเตอรี่นั้นมีอายุการใช้งานถึง 1 ล้านไมล์หรือ 1.6 ล้านกิโลเมตรจริงๆแล้วก็คนทั่วไปนั้นจะใช้รถเฉลี่ยอยู่ที่ปีละประมาณ 35,000 กิโลเมตร ก็เท่ากับว่าแบตเตอรี่รถจะมีอายุการใช้งานถึง 45 ปีเลยทีเดียว หรือเกือบครึ่งชีวิตของคนหนึ่งคน จากสถิติด้านราคาของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้ามีเรื่องที่น่าดีใจอย่างหนึ่งก็คือ ราคาแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้กับรถยนต์ไฟฟ้านั้นมีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างรวดเร็ว จากในปี 2010 แบตเตอรี่มีต้นทุน 1,160 ดอลลาร์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง ต่อมาในปีล่าสุดปี 2018 แบตเตอรี่นั้นมีต้นทุน 176 ดอลลาร์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งมันลดลงไปถึง 85% เลยทีเดียว และปัจจุบันในปี 2020 นี้ทาง Tesla เผยว่าแบตเตอรี่แบบใหม่ของพวกเขานั้นมีต้นทุนที่ต่ำกว่า 100 ดอลลาร์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงได้แล้ว ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าในอนาคตอีกประมาณ 10 ปีหรือในปี 2030 แบตเตอรี่จะมีต้นทุนเพียง 62 ดอลลาร์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงเท่านั้นเอง ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ การผลิตแบตเตอรี่แบบใหม่นี้เป็นการร่วมมือระหว่าง Tesla และก็บริษัท CATL จากจีนที่เชี่ยวชาญเรื่องแบตเตอรี่โดยเฉพาะ นั่นหมายความว่าจีนก็ย่อมจะได้เทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบใหม่นี้ไปปรับใช้งานในรูปแบบของตัวเองแน่นอน ไม่ว่า Tesla จะเป็นค่ายรถยนต์ไฟฟ้า ที่มีมูลค่ากิจการสูงที่สุดในโลก แต่ก็ถามว่าประเทศไหนมีความนิยมด้านรถไฟฟ้าและมีตลาดใหญ่ที่สุด คำตอบก็คือจีนนั่นเอง และอย่างที่ทราบกันว่าเมื่อจีนมีเทคโนโลยีอะไรในมือพวกเขาก็สามารถร่วมกันสร้างมันออกมาในปริมาณมากๆได้ และก็ขายเทคโนโลยีต่างๆได้ในราคาที่ถูกลง เพราะฉะนั้นในอนาคตอันใกล้เราจะได้เห็นแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้เวลาชาร์จเพียงไม่นานก็เต็ม แล้วก็วิ่งได้ครั้งละเกินกว่า 1,000 กิโลเมตร แล้วก็มีระยะในการใช้งานไปเกือบ 50 ปี และที่สำคัญในราคาที่เอื้อมถึงได้ทุกประเทศทั่วโลก และเชื่อว่าในวันนั้นโลกคงเข้าสู่ยุคแห่งยานยนต์ไฟฟ้าอย่างแท้จริง